วันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนคำที่มี อ่านว่าอะไรคะสองตัวนี้ ใครอ่านได้บ้าง
ฤ
รอลือกับรอ
ลือ
อือลือ
ลือค่ะ
ฤดูใช่ไหมคะเคยเรียนมาแล้วหรือยัง
ฤ ยือ
เคยเรียนมาแล้วค่ะ
เคยเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ
เคยเรียนแล้วค่ะ
โอเคนะคะ อันนี้คือฤลือเนาะ มันจะเหมือนตัวถอถุงแล้วก็มีหางยาวๆใช่ไหมคะ เรามาดูนะ เด็กๆอ่านคำเหล่านี้ให้ครูฟังหน่อย คำนี้อ่านว่าอะไรคะ
ษา
น้องนานาบอกว่าพฤกษานะคะ ถูกต้องนะ พฤกษาหมายถึงป่าใช่ไหมคะ หมายถึงป่าไม้เนาะ คำนี้
ฤดูกาล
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 ฤดูกาลนะคะ ถูกต้อง ต่อไป
ฤาษี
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 พฤษภาคม
พฤษภา
พฤษภา
พฤษภาคม
พฤษภาคม มีใครเกิดเดือนพฤษภาคมมีไหมคะ ห้องนี้ โอ้ มีน้องเวียงพิงนะคะ ผ่านมาแล้วเนาะ พฤษภาคมนะคะ คำนี้
ภาษาอังกฤษ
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 ภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนต่อจากภาษาไทยนะ ภาษาอังกฤษนะคะ
พฤหัสบดี
พฤหัสบดี
พฤหัสบด
พี ฤหัสบดี ต่อไป อ่านว่าอะไรเอ่ย คำนี้
ฤทธิ์
เล็ด
พูด
มีเสียงแว่วมาว่า ริดนะคะ ถูกต้องนะคะ อันนี้อ่านว่าริดเนาะ
ดาว
ดาวฤกษ์
ดาวฤ กษ์
ดาวฤกษ์
ดาวฤกษ์นะคะ ถูกต้อง ต่อไป หมดแล้ว และเด็กๆสังเกตนะคะ คำที่ครูให้เด็กๆอ่านเนี่ย มันมีตัวอะไรที่เหมือนกันอยู่คะ
ลอลือกับรอลือค่ะ
ลอลือ
มีตัวรึกับตัวลือใช่ไหมคะ
ฤ
ในแต่ละคำเนาะ มีตัวนี้อยู่ใช่ไหมคะ บางคำก็มีตัวนี้
แม่นแล้ว
แล้วเห็นไหมหนูหินบอกแม่นแล้วนะคะ
แล้ว
นี่นะคะ คำนี้นะคะ ตัวรึที่เด็กเรียกว่าตัวรึเนี่ย เรายังสามารถอ่านได้3เสียงนะคะ จริงๆนะ อ่านว่ารึก็ได้ อ่านว่าริก็ได้ หรืออ่านว่าเรอก็ได้ เคยรู้มาก่อนไหมว่าเราสามารถอ่านได้3เสียง
ไม่
ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคยรู้ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าคำไหนที่อ่านว่ารึว่าริว่าเลอบ้างนะคะ
ไม่เคย
นี่แล้วเมื่อไหร่เราจะอ่านออกเสียงว่าเป็นรึเป็นริและเป็นเลอนะคะ คำแรกนะถ้าไอตัวเนี้ยตัวรึนะคะจะอ่านออกเสียงว่ารึถ้าเขาอยู่หน้าคำ ถ้าเขาอยู่หน้าคำนะคะจำให้ดีหรือตามหลังตัวคอควายนอหนูพอพานมอม้าและหอหีบอยู่นะคะ
หัว
มีสองกรณีหรือจะอ่านว่ารึ เมื่ออยู่หน้าคำหรือตามหลังคอควายนอหนูพอพานมอม้าและหอหีบนะคะเสียงจะกลายเป็นรึเนาะเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ นี่เห็นไหมอันนี้อยู่หน้าคำเห็นไหมคะอยู่หน้าสุดเลยเลยเป็นคำว่า
ฤดู ฤดู
ฤดูเห็นไหมคะเสียงเลยกลายเป็นฤตัวดูตัวสีแดงๆคำอ่านตรงนี้นะ นี่นะคะ ต่อไปตามหลังหอหีบเห็นไหมคะเสียงก็กลายเป็นฤนะคะเป็นคะฤหัส
พฤหัส
คะฤหัสนะคะ
พฤหัส
ต่อไปตามหลังนอหนูค่ะเด็กๆอ่านว่า
นะ
นั่น
ฤนาถ
นะละนา
ไม่
นะฤนาถนะคะนะฤนาถเนาะ
นา
เสียงเป็นฤเหมือนกันต่อไป
คือ
ตามหลังพอพานค่ะ พฤษภา
พฤษ
พฤษภาคม
ภาคม
ใช่นะคะแต่ว่าอันนี้เขาจะมีตัวสะกดโผล่มาก็คือดอเด็กใช่ไหมคะแต่เสียงเป็นฤนะเห็นไหม พฤษภาคมนะคะ ต่อไปตามหลังมอม้าค่ะ
มารุตาปี
มะฤตยู
มะ ฤตยู
ย
มะ
ู
ฤตะยูนะคะมะฤตะยู ตามหลังหอหีบค่ะ
ห
ห
ฤทัย
ฤทัย
ไทย
หะฤทัยนะคะหาฤทัยหมายถึงอะไรมีใครรู้ความหมายไหม
หฤทัย ไม่รู้
หมายถึง
ไม่รู้
ไม่รู้
หัวใจนะคะหาฤทัยหมายถึงหัวใจนะคะ ต่อไปตัวอย่างคำที่ออกเสียงเป็นริบ้างนะคะเช่นคำว่าอะไรเอ่ยคำนี้
ลิด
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 ริดเห็นไหมคะเสียงจะกลายเป็นสระอิดูจากคำอ่านนะแต่เขามีตัวดอเด็กมาสะกดด้วยใช่ไหมคะ ริริดนะคะ ต่อไปคำนี้อ่านว่า
ทฤษฎี
ทฤษฎี
ด
น้องอีคิวบอกว่าทฤษฎีนะคะ
ี
ถูกต้องนะคะ นี่ก็มีตัวสะกดมาแทรกเนาะทฤษฎีนะคะเสียงเป็นสระอินะคะทิรินะ
ทิส
คำนี้ค่ะต่อไปเป็นรื้อที่ออกเสียงเรอนะคะเช่นคำว่า
เล
เลิก
เลิกนะคะ
เลิก
เลิก
เลิกเนาะ
ลูกนี่มันสระเออ
รอเออเห็นไหมรอเออกอเลิกนะคะเสียงเป็น เรอนะคะ ต่อไปเป็นตัวนี้บ้างตัวนี้
เรือ
จะมีสระอาโผล่เข้ามาอีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะคู่กันเขาอยู่คู่กันนะ จะอ่านได้อย่างเดียวคืออ่านว่ารือนะคะถ้ามีสระอามาแทรกจะอ่านว่ารือตัวอย่างคำเช่นคำว่า
รือ
ฤาษี
ฤาษีนะคะใช้คำว่าฤาษีเนาะ ต่อไปมาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะเด็กๆคำนี้ค่ะเด็กๆคำนี้ในที่อยู่ในหัวแมวเนี่ย มันอ่านว่า ริหรือเลอคะอันนี้
ลิ
ริ
ลิ
มีคนบอกว่าริ
ริ ริ
เลย
ริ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 
ริถูกต้องค่ะ เพราะมันอ่านว่าริใช่ไหมคะรออีดอรินะคะริเนาะ ต่อไปคำนี้ค่ะ รึริเดอคำไหนเอ่ยอ่านยังไงคำนี้
ลึลึลึ
รึ
ลึ
จริงไหมดูนะ
ลึ
ลึ ลึ
รึถูกต้องนะคะ พฤษภาพฤษใช่ไหมคะพออึรอพฤษเนาะเป็นรึนะคะ
ดอก
คำนี้ค่ะ
ลิ
รึริเรอ
เลอเลอ
เลอค่ะ
เลอ
โอ้มีเรอนะคะ
เล
ดูนะดูเฉลยนะ
เออ
คือเรอนะคะเพราะว่านี่อ่านว่าอะไรคะ
เลอ
อ่านว่าเลิกเนาะ เรอนะคะ คำนี้
ลิ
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 ค่ะ
ลิ
นี้ถูกไหมดูนะ
ลิ
ถูกต้องค่ะเพราะมันอ่านว่าทฤษฎี
ทฤษฎี
นะคะทฤษฎีเนาะ คำนี้ล่ะคะ รึริเรอคำไหนเอ่ย
รึ รึ
ลื
อ่านว่า
รึค่ะ
ลื
ค่ะ
รึนะคะเก่งมากเลยเพราะมันอ่านว่าฤทัยนั่นเองนะคะฤทัยเนาะตัวฤมาอยู่ด้านหน้าคำจะอ่านออกเสียงเป็นฤนะคะฤทัยนะคะหมายถึงหัวใจเหมือนกันหาฤทัยก็หมายถึงหัวใจนะคะ หมดแล้วต่อไปเรามาทำงานพร้อมๆกันนะคะ เรามาทำงาน
หนึ่งข้อเอง
ใช่หนึ่งข้อเองนะคะ เหมือนเดิมค่ะหยิบใบงานขึ้นมานะคะหน้า69แต่ว่าจริงๆมันจะมีหน้า70อีกหนึ่งหน้าเนาะที่เขาเป็นข้อเดียวกันแต่ว่าคุณครูลืมถ่ายเอกสารให้เด็กๆเดี๋ยววันนี้เราจะมาเดี๋ยวจะให้เด็กๆจดไว้ข้างหลังเนาะเดี๋ยวบอกอีกทีว่าให้ทำยังไงนะคะ แต่ก็มีประมาณ5ข้อค่ะนี้นิดเดียวเนาะนิดเดียว ห้องนี้ครูเปิดไมค์ให้เลยนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยพูดมากอยู่ละ ถ้าเป็นห้องอื่นนะต้องปิดไมค์ไว้ก่อนนะคะ ห้องนี้เด็กไม่ค่อยพูดเยอะ ไม่รู้ว่าจริงไหม แค่ในซูมหรือเปล่าไม่รู้
แค่ในซูมพู
แค่ในซูมน้องไมค์บอก ฝึกหัดหน้าที่ 69 ใช่ไหมคะ ไม้นี่เป็น น้องชายของพี่อะไรนะ ที่อยู่ป.6 ตอนเนี้ย คุณนุชเพี่อะไรนะ
มิน มิน
อ๋อพี่มีนเพราะคุณครูเคยสอนพี่มีนปีที่แล้วนะคะใช่ไหมนามสกุลเหมือนกันน่ะ ดูนะ หน้า69นะคะ มันจะคล้ายๆให้เราเล่นเกมปริศนาคำทายใช่ไหมคะ เขาบอกว่าอะไรเอ่ย และคำในเนี้ยมันต้องเป็นตัวรึกับตัวรืออยู่ด้วยนะคะ ข้อนี้เขาบอกไว้ว่าอะไรเอ่ย ฉันคืออะไรบอกใบ้อากาศ ร้อนหนาวฝนสาด เปลี่ยนเวียนครบปี คือคำว่าอะไรคะคำนี้ คืออะไรเอ่ย ดูจากคำแบบปริศนาคำทาย น่าจะหมายถึงคำว่าอะไรคะ เกี่ยวกับอากาศใช่ไหมคะ
ฤดูเปล่า
อะไรนะคะ EQ
ฤดูเปล่าฤดูกาล
ฤดู ถูกต้องนะคะ
ฤด
ฤดู
ู
คำนี้คือคำว่าฤดูนะคะ เด็กๆเขียนเข้าไปในช่องเลยนะ ตัวใหญ่ไป ฤดูนะคะ อ่านว่า ฤดูนะคะ ฤดู ต่อไปหน้า70มันจะหายไปนะคะ เพราะฉะนั้นในงานภาษาไทยนะคะ เด็กๆพลิกไปหน้าสุดท้ายค่ะ หน้าหลังเลย มันจะมีที่ว่างอยู่ใช่ไหม เป็น A4 ว่างๆ ไม่มีอะไรใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆจดตามคุณครูด้านหลัง หลังสุดเลย ใช่ค่ะ หลังสุดเลยนะคะ เดี๋ยวจดตามคุณครูเนาะ เพราะว่าคุณครูลืมถ่ายเอกสารให้ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะ ตอนแบบถ่ายเอกสารมันแบบ มันวุ่นๆนิดนึงนะคะ มีอีก3ข้อนะคะ มีอีก3ข้อเนาะ ให้เด็กจดตามคุณครูนะ แต่ว่าให้จดเฉพาะตัวหนังสือสีแดงนะคะ จดเฉพาะตัวหนังสือสีแดงเนาะ
หน้าหลังเหรอครู
ค่ะ เดี๋ยวจดตามครูเลยนะคะ ด้านหลังที่มันเป็นที่ว่างๆอะค่ะ หลังสุดเลยนะคะ เฉพาะตัวหนังสือสีแดงนะคะ อันนี้ไม่ต้องจดนะว่าเป็นตัวสีดำนะคะ จดแต่สีแดงเนาะ อันนี้เป็นคำใบ้ ข้อที่2นะคะ เขาบอกไว้ว่าฉันคืออะไร อาศัยในป่า จำศีลภาวนา เวทมนต์มากมี น่าจะหมายถึงอะไร
ฤาษีค่ะ
ฤาษี สะกดยังไง สะกดให้ครูหน่อย ฤาษีสะกดยังไง
เขียนตามไหมครับ
อะไรนะ
เขียนตามไหมครับ
รออือรือสอรีสีค่ะ
ตัวรือใช่ไหมคะ รือ สีนะคะ ฤาษี อันนี้ขีดจดตามนะคะ ฤาษี อ่านว่า รือ
ครูหนูเผลอเขียนสีดำไปแล้ว
สีนะคะ สีแดงนี่จดลงไปนะ จดลงไป จดนิดเดียวเองไม่เยอะนะคะ 3
สีแดงสีแดงเขียนนะครู
ค่ะ ถ้าเป็นสีแดงจดเลย แต่ถ้าสีดำไม่ต้องจดนะ
ครูหนูเผลอจุดสีดำไปแล้วอ่ะ
อ๋อ จดสีดำไปแล้วที่เป็นกรเนี่ยนะ จดแล้วเหรอคะ
ครับ
ไม่เป็นไร ถ้าจดแล้วไม่เป็นไรค่ะ จดแล้วไม่เป็นไร ใครจะจดก็ได้หรือไม่จดก็ได้นะคะป.3 เราได้มีแข่งขัน เคยแข่งขันคัดลายมือไหม
เคยครับ
ไม่เคยเคยเคย
เคยตอนไหน ป.2 หรือป.3
ปสอง
ปสอง
ตอนป.2 ใครเคยได้รางวัลไหมที่1 2 3มีไหมยกมือหน่อยสิ
หนูไม่เคยหนูได้แต่ระบาย
ไม่เคยสัก
โอ้มี
สี
ไม่เคยสักอย่าง
หลายคนอยู่ในห้องนี้ มีหลายคนอยู่เนาะ
ผม
โอเคเยี่ยมเลย
เคยได้อยู่นะ
ผมก็ไม่เคยสักอย่าง
ไม่เคยสักอย่าง ใครอ่ะคุณพงษ์เหรอ
หนูเคยได้
หนูเคยได้แต่ระบายสีครู
อ๋อ มีคนได้ระบายสีด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ คำใบ้อันที่2นะคะ เขาบอกว่า อันนี้ต้องเป็นสีดำเนาะ อันนี้คำใบ้คำต่อมาเขาบอกไว้ว่ารู้ไหมเดือนอะไรต่อท้ายเมษา
พฤ
พฤษภาคม
วันถึงมิถุนาหนูจ๋าทายดู คือเดือนอะไรคะเดือนนี้
พฤษภาคม
พฤษภาคม
พฤษภาคมนะคะพฤษภา
พฤษภาคม
พอรออึดอพฤษ
สะกดยังไงบอกคุณครูหน่อยสะกดยังไง
พอ พอพาน
พอพาน อะไรอีก
รอเรือ
ฮะรอเรือเหรอ ยังไงสะกดยังไง ตัวรึใช่ไหมคะ สะภาคมแบบนี้นะ อันนี้ให้จดนะสีแดง อ่านว่าพฤษภาคมนะคะ เดี๋ยวรอนะมีคนเขียนอยู่นะคะ น้องต้นน้ำต้นน้ำตัวหนังสือแบบเรียบร้อยดีนะคะ มีหลายคนในห้องนี้ที่ทำงานเรียบร้อยมากนะ3/2เนาะ เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วฮะ
โอเคต่อไปข้อสุดท้ายแล้ว ข้อสุดท้ายนะคะ นี่นะคะข้อนี้เขาบอกว่าวิชาอะไรสอนให้ฟุตฟิตเด็กน้อยตัวนิดท่อง A B C
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษนะคะ
อังกฤษ
อังกฤษนะคะ โอเคนะคะ ไม่ใช่ต้องเป็นกฤษ กฤษแบบนี้นะ อังกฤษ วันนี้ให้แบบเรียนแบบสบายๆนะคะ เพราะว่าคาบหน้าเนี่ยงานเยอะแล้วก็เนื้อหาเยอะนะคะ คาบหน้านี้ต้องสปีดหน่อยนะ เราจะเรียนเรื่องคำที่ใช้บันแบบบอใบไม้ไม่หันนอหนู แล้วก็บันที่เป็นบอใบไม้รอเรือ แล้วก็รอหันนะคะ ควบ3เรื่องพร้อมกันเลยนะ
เสร็จแล้วฮะ
หน้านะคะ
งงไหมแม่
มีใครเสร็จหมดแล้วยกมือหน่อย โอเค ใครยังไม่เสร็จมีไหม
ฟังครับ
ครับ น้องภูว่าไง
แค่หน้า74อะครับ มันไม่มีหน้า70ครับ
ใช่ มันไม่มีหน้า70ครับ คุณครูก็เลยให้หนูจดตัวสีแดงเนี่ยนะ ลงไปด้านหลังหลังสุดเลยที่มันเป็นว่างๆค่ะ
เขียนข้อหนึ่งข้อสองข้อสามไหมครู
โอ้โห
ไอ้ที่โจทย์สีแดงอ่ะ
จดแต่ตัวสีแดงหรือหนูจะเขียนเลขกำกับก็ได้ว่า 2 เพราะว่าข้อ1เราทำในหน้า69ใช่ไหมคะ อันนี้คือข้อ1นะคะ มันจะมี4ข้อนะคะ อันนี้อยู่ในใบงานเนาะข้อนี้ เข้าใจไหม มีใครสงสัยไหมคะงานวันนี้ จดด้านหลังที่ว่างๆนะคะ หลังสุดเลยนะคะ มันจะมีแบบ หน้าว่างอยู่ เพราะคุณครูลืมถ่ายให้ ขอโทษจริงๆนะ ใครสงสัยอะไรตรงไหนไหมคะงานวันนี้ มีไหมเอ่ย เห็นไหมน้องต้นคูณชูให้ดูนะคะ แบบนั้นเลยถูกต้องนะคะ โอเค ใครยังไม่เสร็จมีไหมคะ เดี๋ยวครูจะสรุปบทเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะสรุปบทเรียนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะปล่อยให้เด็กพักผ่อนก่อนเริ่มเรียนอังกฤษกับครูหนิงนะคะ อย่าเพิ่งออกซูมนะ23คนครูดูยอดอยู่นะ23คนนะคะโอเคมีใครยังไม่เสร็จไหมคะเดี๋ยวดูคลิปย้อนหลังแล้วกันนะคะว่าครูบันทึกคลิปให้เนาะ เรามาทบทวนเนื้อหาอีกครั้งหนึ่งเนาะ อย่าเพิ่งออกซูมนะอย่าเพิ่งออกซูมนะ เหมือนเดิมนะคะคำนี้เนาะเราสามารถ อ่านได้3เสียงนะคะคือคำว่า ฤริและเลอนะคะตัวนี้อ่านได้3เสียงคือฤริและเลอเนาะ โดย ถ้าเขาไปอยู่ด้านหน้าคำใช่ไหมคะหรือตามหลังด้วยคอควายนอหนูพอพานมอม้าและหอหีบเราจะอ่านว่าฤนะคะ เช่นคำว่า ฤดูนะคะ
หรือ
คฤหัสถ์นะคะ นฤนาถ
พฤหัส
นาดินาแดน
พฤษภาคม
อันจะบง
มฤตยู
มารุตยู
มฤตยู
หฤทัยนะคะ
มารุชัย
มฤทัย
นั่นที่ไทย
ต่อไปนะคะอันนี้คือตัวอย่างคำที่จะอ่านว่ารินะคะเช่นคำว่า ริดนะคะริดเนาะ
ออกแบบเรียนก็ได้
ทฤษฎีนะคะทฤษฎี
ทฤษฎี
ก็อ่านว่าเริกเช่นคำว่าเลิกนะคะเลิกเนาะ ต่อไปถ้ามีสระอามาต่อท้ายอ่านได้เสียงเดียวคือคำว่า อารือนะคะรือเช่นคำว่าอะไรเอ่ย อารือสีนะคะ
สี
ลื
จบแล้ววันนี้มีใครมีคำถามอะไรถามครูไหม
โบ
มีไหมคะ
อุ้ยปิดไมค์ก่อน
ไม่มี
วันนี้ปล่อยเร็วนะเพราะว่าจันทร์หน้าอัดเต็มสูบนะคะมันจันทร์หน้าอัดเต็มสูบเลยนะคะ คำถามอะไรถามครูไหมคะเดี๋ยวจะปล่อยให้ไปพักสายตานิดหน่อย
ไม่
ไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่
ใครไม่ได้ทานข้าวนะเมื่อกี้อะที่ยกมือ
หนูยังไม่ได้ทาน
เดี๋ยวให้ไปทานข้าวนะคะทานข้าว
ผมด้วย
ครูฟังค่ะเรื่องบันหนูทำไปนิดนึงแล้วค่ะ
อ๋อเรื่องบานทำไปนิดนึงแล้วใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรทำล่วงหน้าก่อนได้นะคะทำล่วงหน้าก่อนได้เนาะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก3/2เนาะเป็นห้องเดียวที่สามารถเปิดไมค์ระหว่างสอนได้เพราะว่าไม่ค่อยพูดกันอยู่แล้วเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะเจอกันอีกทีวันจันทร์นะคะเจอกันอีกทีวันจันทร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอให้โชคดีนะ